ครับก็ มาต่อกันเลยนะครับ ที่ รีวิวไว้ อันนี้เป็นซีลล้อ ที่แกะออกมาเมื่อกี้ ครับซีลล้อ เห็นกันไหมครับ มันจะมีสปริงอยู่สปริงตัวนี้ นี่ครับ เราเอาออกมาเลย ของใหม่อันนี้รีวิวของเก่าให้ดู มันจะมีข้อต่อตรงนี้ เราก็ขันออกมา มันก็จะหมุน หมุนออกมาได้ มันไปเกลียวแล้วครับ เกลียวแล้วเราก็ตัดประมาณสัก อยู่ประมาณสัก ประมาณแค่นี้ เนี่ย ประมาณเกือบครึ่งเซนครึ่งเซนกว่าๆแล้วเราก็ใช้ครีมตัดเลย กึ๊บ ครีมคมๆก็จะดีนะ อันนี้ครีมมันไม่คมแล้วมันตัดอะไรไม่ นั่นไปหมด ถ้าครีมคมๆอะ ตัดทีเดียวให้ขาดไปเลย นี่ครับ ตัดเสร็จแล้ว ออกมาก็อยู่ประมาณนี้ มันจะมีหัวต่อที่ว่าเราหมุนเกลียวออกมานะ เราก็จัดการ หมุนไส้เลยครับ นี่หมุนไส้ นี่ดึงก็ไม่หลุดครับ อุ้ย หลุดครับถ้าดึงแรงๆอ่ะ ก็ ดึงแรงหลุด แต่ว่ามันแน่นแน่นอนนะมันแค่ไปรัดไอ้ซิน หมุนต่อครับ เข้าต่อ นี่ ก็จะยืด ได้ครับ ยืดเสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่เลย นี่แน่นปรึก คราวนี้มันก็จะรัดตัวนี้ที่ว่าน้ำมันที่ซึมซึมนะ ตอนใส่ก็จะระบีใส่ตรงนี้หน่อย ตรง ใส่ทางล่าง ทางบนไม่ต้องใส่ ใส่แล้วมันจะลื่น ลื่น มันจะตอกเข้าน้อย ก็ จะเป็นซินใหม่ตัดได้เลยนะซินใหม่ก็ตัดได้เลยไม่ต้อง ซื้อซินมาเปลี่ยนแล้วก็ตัดเลยมันรัดดีกว่ากันเยอะแยะ อันนี้ของใหม่ครับจะเอา ของเก่าที่ตัดเมื่อกี้รัด นี่เห็นไหม ของเก่าของใหม่มันไม่ค่อยรัดมันใส่มามันก็รัดน้อย นี่ฮะเอา สรุปเอาของใหม่ดีกว่า ของใหม่แล้วก็ ไอ้ ลวดใหม่เลยสปริงใหม่เลย ตัดออก คลายออก เป็นแน่นอีกเว้ย คลายออกเรียบร้อยตัดออกหน่อยนึง คือให้มันรัดดีๆ เปลี่ยนมาบางคันขาวนึงเปลี่ยนอีกแล้วรั่วหมดอีกแล้ว มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเนี่ยมันไม่ทน ซีลล้อ ใส่เสร็จก็ดึงซะหน่อย แล้วคล้องไปเลยฟอบ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่นะครับ เช็ดซะหน่อย อย่าลืมนะจระบีทาขอบในๆหน่อย จะได้ลื่นๆ เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่บางคันมันก็ไม่ทนนะ เพราะว่ามัน พอมันหมดไอ้นี่มันไอ้นี่มันไม่ค่อยรัด สปริงมัน ต้องเอาให้รัดแน่นๆ เสร็จเรียบร้อย ก็เป็นการใส่ ซีลกันฝุ่น หรือซีลกันขี้โคลน เดี๋ยวรอให้ข้างนู้นร่วงค่อยเปลี่ยนค่อยทำ ข้างไม่มีเวลาเดี๋ยวออกไปเข็นทั่วอีก ต่อไปก็เป็นการใส่ล้อหนักหน่อยนะใส่ล้อ เฟือนข้าวโพด หนักครับ ของทีมงานย่ำค่ำจะเอาเข้ารูสุดเลยนะ ก็จะเป็นการ เขาเรียกอะไรนะ ยัด ใส่ริมครับ อันนี้มันสึกหน่อย ไม่งั้นน็อตขาดบ่อย ไปเรียบร้อย จะใส่ริมสองแผ่น ใส่เพื่อไม่ให้ล้อเหล็กตรงนี้มันสึก ไม่ให้ล้อเหล็กให้วงไอเหลี่ยมเนี่ยมันเข้ากัน ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวก็น็อตขาดบ่อยขาดบ่อย ก็ใครก็ลองไปทำตามได้แล้ว โอเค แต่บานมาเนี่ยมันก็จะ เป็นการใส่น็อตต่อ อี ครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ทีมงานย่ำค่ำ ก็วันนี้ จะเจหมูบินกับไอ้ต้นลายพรางเขาไป ย่ำ เขาเรียกอะไรย่ำล่อเขาดีแล้วเดี๋ยวเผลอๆเย็นๆก็จะเอารถไปลองวิ่งเล่น กับเขาดู ก็ เย็นๆนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามทีมงานย่ำค่ำครับสวัสดีครับ